สวัสดีค่ะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยนะคะ ในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารเกี่ยวกับการแจกเงินเยียวยาจากทางรัฐบาลมาฝากค่ะ และสำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็หลายๆคนที่สอบถามเข้ามาว่า ยื่นทบทวนสิทธิ์ไปแล้ว แต่เงียบหายไปเลย เข้าไปเช็คสิทธิ์แล้วก็ยังขึ้นว่าไม่ได้รับสิทธิ์อยู่เหมือนเดิม ตกลงแล้วเราจะได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทตรงนี้ไหม คลิปนี้มีคำตอบนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรายละเอียดพร้อมๆกัน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ จากการที่ทางประกันสังคมนะคะ ได้เปิดโอกาสให้กลุ่มผู้ประกันตนทุกมาตรา สามารถยื่นทบทวนสิทธิ์ได้ในกรณีที่เราทำถูกต้องทุกอย่าง จ่ายเงินและสมัครภายในจังหวัดที่กำหนด ถูกต้องตามเงื่อนไข แต่เมื่อเข้าไปเช็คสิทธิ์แล้วขึ้นว่าไม่ได้รับสิทธิ์ สามารถยื่นทบทวนสิทธิ์ได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะคะโดยคนที่สามารถยื่นทบทวนสิทธิ์ได้สำหรับกลุ่มประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม นั่นก็คือต้องอยู่ใน เก้า กิจการ และอยู่ในพื้นที่ ยี่สิบเก้า จังหวัดสีแดงเข้ม ส่วนมาตรา สามสิบเก้า ก็คือสมัครในพื้นที่ ยี่สิบเก้า จังหวัดสีแดงเข้ม รวมถึงมาตรา สี่สิบ นะคะ นั่นก็คือสมัครอยู่ในพื้นที่ ยี่สิบเก้า จังหวัดสีแดงเข้มโดย สิบ จังหวัดแรกต้องสมัครและจ่ายเงินก่อน สิบ สิงหา ส่วน สาม บวก สิบหก จังหวัดจะต้องจ่ายเงินก่อน ยี่สิบสี่ สิงหาคม ถ้าเกิดว่าใครที่ทำตามขั้นตอนนี้แต่ขึ้นว่าไม่ได้รับสิทธิ์ก็สามารถยื่นทบทวนสิทธิ์ได้เลยนะคะ และสำหรับใครที่ได้รับสิทธิ์นะคะ ทางประกันสังคมก็จะทำการจ่ายเงินผ่านระบบพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนเหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ใครที่สงสัยว่าเอ๊ะ เรายื่นทบทวนสิทธิ์ไปแล้ว ทำไมเงียบจัง เข้าไปเช็คในเว็บไซต์ก็ยังขึ้นเป็นสีแดงอยู่ จะได้รับเงินเยียวยาไหมตรงนี้นะคะ ประกันสังคมก็แจ้งว่าภายในสัปดาห์หน้า จะมีการประชุมหารือเรื่องนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากประชุมแล้วก็น่าจะมีข่าวชี้แจงออกมานะคะว่าเราจะได้รับหรือไม่ได้รับ ซึ่งเนื้อหาข่าวในตอนนี้ที่ได้รับทราบมาก็คือทางประกันสังคมจะมีแจ้งกลับไปยังผู้ที่ทบทวนสิทธิ์นะคะว่าใครได้รับสิทธิ์เพราะอะไร ใครไม่ได้รับสิทธิ์เพราะอะไรนะคะ แต่จะมีการอัปเดตทางเว็บไซต์เพื่อให้เราเข้าไปเช็คได้หรือเปล่านั้น เดี๋ยวทางข่าวใส่ขวดและน้อยจะรีบติดตามนำมาเสนอให้ทุกๆท่านได้ทราบนะคะ หากใครมีข้อสงสัยสามารถคอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ